น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
Run buff ครับ run buff ครับ รอบวกค่อยเดินรอบวกค่อยเดิน โอเคครับ3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบเตรียมตัวกด speed cake กดหายตัวกดวัฟเฟิลครับวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งทะลุหลังไปเลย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 วิ่งทะลุหลังมาเลยวิ่งทะลุหลังมาเลยเก็บหลังก่อนเลยเก็บหลังก่อนเลยกดเรียกเพื่อนกดเรียกเพื่อนกดเรียกเพื่อนใครถึงหลังกดเรียกเพื่อนตัดแลนออกตัดแลนออก back hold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  ทับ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 ซับเตะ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 ไว้ซับเตะไว้ซับเตะไว้สวยสวยสวยซับเตะไว้เลยครับซับเตะไว้เลยครับไล่เตะเลยไล่เตะเลยทับล่างมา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 ทับล่างหน่อยทับล่างหน่อยล่างมันยืนเยอะย่างมันยืนเยอะทับล่างหน่อยทับล่างหน่อยโยน back hold เข้าไปโยน back hold เข้าไปโยนซีซีเข้าไปครับกดเตะเลยกดเตะเลยกดเตะเลยพากดเตะด้วยพากดเตะด้วยซับทุกคนกดเตะเลยกดเตะเลยกดเตะไว้กดเตะไว้สวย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 พาราวิ่งซ้ายพาราวิ่งไปซ้ายพาราวิ่งไปซ้ายพาราวิ่งไปเชิงบันไดด้านซ้ายอ่ะเตะมันออกให้หมดข้ามมันออกให้หมดครับเตะมันออกให้หมดที่เหลือเตะครับที่เหลือเตะตามมาสวยครับจบจบจบ โอเคครับ3แล้วนะ3แล้วนะ run buff ครับ run buff ครับทุกคน run buff ครับ run buff ครับ1แล้วนะครับ1แล้วเตรียมตัวเดินนะเตรียมตัวเดินนะแลนอย่าให้ตกแลนให้ตกแลนจะตกแลนจะตก อ่ะ3 2 1กระเถิบ3 2 1กระเถิบ
หลังเดินครับหลังเดินหน่อยครับ
สะพาน สะพานสะพานสะพานไอ้บันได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 
พาราเตรียมตัวพาราเตรียมตัวพาราเตรียมตัวพาราวิ่งเข้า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 วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยเสก dispel ไม่ใช่ dispel ตัว tank dispel พารา dispel พารา back hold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  สวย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 เข้าหลังมาเข้าหลังมากดยาเรียกเพื่อนแล้วเข้าหลังมากดยาเรียกเพื่อนแล้วเข้าหลังมากดยาเรียกเพื่อนแล้วเข้าหลังมาเตะครับเตะครับซับเตะครับซับเตะครับซับเตะไวครับซับเตะไวครับซับเตะไวครับ ซับเตะไวครับตั้งหน้าสะพานตั้งโซนหน้าสะพานใหม่แล้วเตะไวตั้งโซนหน้าสะพานแล้วเตะไว
อย่าเดินออกโซนนะ อย่าเดินออกโซนนะ
อย่าเดินออกอย่าเดินออกเส้นดำนะเตะไวครับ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 พาราเตรียมตัววิ่งไปเลข2 3 2 1พาราวิ่งไปพาราวิ่งไปพาราวิ่งไปแลนตามมาแลนตามมายกแลนตามมายกแลนตามมาพาราทับเลยพาราทับเลยพาราทับเลยเก็บให้หมดครับเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดสวยสวยสวยเตะครับเตะเตะครับเตะครับเตะครับเตะเลยเตะเลยเตะเลยสวย โอเคครับไล่เตะให้หมดครับไล่เตะให้หมดครับเตะให้หมดครับแข่งกันเตะครับเตะให้หมดครับสวยครับ กดเตะเลยครับ โอเคครับ ไม่มีใครเหลือแล้วเนาะโอเคครับ